เตรียมสมุดไหมเบสิกเบสิกนะครับ 3, ามสี่ปดหนึ่งสสาสีห้าเจเชนหนึ่งสสาสีห้าหกเบสิกหนึ่ง6องสาสี่ห้าหกกแสหนึ่งสาห้าหเจกลับหนึ่งสสาห้าหเบสิกหนึ่งสสามสีห้าหมีไฮแบ็คหนึ่งาสี่ห้า เป็นหนึ่งสองหหโรลิ่งหนึ่งสอสห้าหเต็ดแปดแล้วเจอระยุนะเบสิกนะครับ 3, ามสี่แปดหนึ่งสสสห้าหกเจแปต่อไปเช็คออฟเทสนะค้อัพเพิร์นสามสปดหนสองสามสี่ห้า ไป3า1ส3 5หนึ่งสห้าหกเจดแปดิกลาสี่ป้ายหนึ่ง3ามสี่ห้าหเจบสิกส4ม2ี่ป้า8สมีไฮแลาสี่ป้ายหนึ่งสสสเจปเปน3าสี่ป้ายหนึ่งสสี่ดเปลี่ยนมือนะครับ โรลิอปีอพสามสี่แปดหนึ่องสามสี่ห้าหกเจดปอค่ะเบสิกเบสิกนะครับ3ามสี่แปดหนึ่งสสามสี่ห้าหกเจ็ดเชฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเบสิกหนึ่งสองสามห้าหกแซหนึ่งสองส 5 6มีไฮแบ็3 4นึสหสปิน1 2ึ5งโรลิ่ง1 2 3 4 5 6เด่น